สวัสดีครับ ตัดลูกทำพันธุ์แล้วครับนี่หน่วยใหญ่ๆครับ แต่หน่วยนี่ออกไปทั้ง เน่าบ่หัวจะได้บ่ครับมันเน่าครับนี่ แต่กะ จะตัดนะครับเนาะสองหน่วยนี่ครับสองลูกนี่ครับ หน่วยนี่ก็ตัดมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับ ก็จะตัดเลยนะครับเนาะ ครับหน่วยก็ มีห้อยของแมลงวันทองครับเนาะซึ่งมันนี่ไข่ไว้ครับ ก็จะมีแน่ครับก็ต้องตัดด้วยนะครับเนาะ ให้เขาลืมต้นก่อนไอ้จักสามสี่มือนะครับเนาะ บ่มให้เมล็ดนี่ครับ ให้หน่วยสุกคักๆก่อนนะครับเนาะ แล้วค่อยเอาไปทำพันธุ์พา เรียบร้อยครับนี่ครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งครับลูกทำพันธุ์ สองสามหน่วยแล้วครับ หน่วยนี้จะแยกนะครับเนาะเพราะว่ามันเน่าครับ ตัดหน่วยหนึ่ง ลูกใหญ่ๆสามหน่วยก็เต็มเต็มตะกร้าแล้วครับนี่ คอยติดตามผมงานไปเด้อครับนี่เดี๋ยว อีกสักสองสามมือครับให้มันให้มันลืมลืมลืมต้นก่อนครับเนาะผมจังจีพาครับ เนี่ย งองอแบบนี้แหละครับนี่คือลูกทำพันธุ์ นี่ครับ ตัด วันนี้ก็อีกสามวันหรือสี่วันครับเนาะ ก็บ่หูกันครับว่าจะว่างเฮ็ดมือใดครับเนาะก็ถ้าให้มัน ให้บ่มไปในโตนะครับบอกยังไง บ่มให้มันได้ที่ เพื่อจะทำเมล็ดพันธุ์ ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผลงานช่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ